กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ เสาร์นี้นะครับมา ติดตามนะครับสำนักใดมากก่อนหมู่นะครับ ก็คือนะครับในคลิปนี้นะครับแอดวิไลจะ นำเสนอนะครับเจสวนยางนะครับส่งตัวเลขแนวทางมาให้แล้ว หลังจากเข้า58ตรงๆล่างนะครับ นี่เป็นสูตรมัดรวมนะครับ หลายสูตรนะครับที่แอดวิไลสรุปเบิงบ่ว่าจะเป็นหลายสำนักนะครับ บางเทียบางที่ การแยกบนแยกล่างนะครับก็มีปัญหาคือกันกับตัวเลขแนวทางนะครับ เพราะว่าให้บนไปออกล่างให้ล่างมาบน นี่คือการสูตรแยกบนแยกล่าง แต่ว่าในการนะครับ ต้องการของ FC นะครับก็อยากให้แยกบนแยกล่าง แต่ว่า ให้บนไปออกล่างให้ล่างไปออกบนนะครับ เพราะว่าแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ มันมีบนมีล่าง บางเทียบางที่นะครับ สูตรมัดร่วม จะได้ผลดีกว่าแยกบนแยกล่างนะครับ ตามแอดวิไลเบิงแล้ว แล้วก็FC ก็ว่าโอ้ถ้าแยกบนแยกล่างมันเล่นยากนะครับก็บ่เล่นยากนะครับ FC เฮาก็คัดเอาที่ตัวที่เฮามักเฮาชอบ เพราะว่าแนวทางรัฐบาลไทยมีบนมีล่างนะครับ ให้คิดให้ดีนะครับ ให้คิดให้ดี ถ้าบ่มีบนมีแต่บนมีแต่ล่างสิก็บ่ว่ากัน แต่นี้มีบนมีล่างนะครับ แต่ละสำนักเพิ่นก็เลย เฮ็ดสูตรมัดรวมมานะครับ ก็คือจ้างเจสวนยางนะครับ สูตรมัดรวมเข้า 58 ตรงๆนะครับ นี่คือเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับแอดวิไลก็เอามาเว้าให้ฟัง แล้วก็สรุปให้เบิ่งไปแล้วนะครับสำนักที่เข้าก็คือ 11 สำนัก เลขวิ่งก็สรุปไปแล้วนะครับก่อนหน้านั้นช่วงเช้า นะครับก็คือ 18 สำนักสำหรับเลขวิ่งนะครับ อ่ะได้มาแล้วนะครับเจสวนยางเข้ามาติดตามกันต่อ 1 ตุลาคม มาท่ามกลางสายฝนโปรยปรายนะครับเช้านี้เช้าของวันที่ 11 หลังรัฐบาลประกาศผลเมื่อวานนี้ ก็ยังอยู่ในช่วงความ แสดงความยินดีกับ FC สำหรับผู้โชคผู้หมานกันอยู่นะครับ สำหรับผู้บ่โชคบ่หมานก็บ่เป็นหยังนะครับเฮาก็ให้กำลังใจกันต่อไป นักคำนวณทุกสำนักคือกันนะครับเฮาก็ต้องให้กำลังใจเพิ่นตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องของธรรมดา นะครับ เป็นเรื่องของธรรมดาเฮาบ่ว่ากันนะครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ เฮามาติดตามตัวเลขแนวทางของเจ๊สวนยางมาเป็นสำนักแรกนะครับ มาเป็นสำนักแรก ใน งวด 1 ตุลาคมครับ 2568 กันเอาแป๊บเดียว จะเข้าสู่เดือนตุลาแล้วนะครับจังน้อยก็ออกพรรษาลาพระเจ้าเข้าสู่หนากฐินกัน นะครับ นะครับมาเบิ่ง นี่จะเป็น งวดที่ผ่านมานะครับก็คือแอดวิไลนี่สรุปเจสวนยางให้เบิ่งตั้งแต่วันที่เก่านะครับนี่คือหลักฐานการลงแนวทาง เดี๋ยวนี้แอดวิไลจะเขียนกำกับทุกคลิปนะเพราะว่าหลัง มันมีดราม่าเกิดขึ้น นะครับ แอดวิไลก็เลยเฮ็ดแบบนี้เลยนะครับ เอาวิ่ง6กับ8นะครับปรากฏว่า ถ้าเขาสิเบิ่งไปแล้ว6มาบน8ไปล่างนะครับ ที่ติด6นะครับว่ามี46นะครับที่ติด6จะมีแค่68กับ76กับ56นะครับเสียแต้มเดียวนะครับนี่ เสียแต้มเดียว ถ้าสรุปง่ายๆก็คือของเจสวนยางของเพิ่นไม่มีหลักหน่วยไม่มี4นะครับหลักหน่วยไม่มี4นะครับก็ได้เป็นที่มาของ56 58นะครับ
หลักสิบ
ล่างนะครับ
หน่วยไม่มีสี่มันออก 46มันออก46มัน64เด้
ถ้ามี4นี่ กับ46นั่นแหละ
คือว่าหลักหน่วยสนะหลักหน่วยไม่มีสี่เหรอ
หลักสิบไม่มีสี
คือว่าหลักสิบเออก็ว่าบ่ถูกเนาะ
แม่บ้านเพิ่นแย่งมากนะครับ FC เพิ่นนั่งฟังอยู่ข้างๆเพิ่นว่า ไม่มีหลักสิบไม่มีสีแอดวิไลเว้าผิดสแมนนะครับ58ตรงๆนะครับ นี่ รางวัลที่1 074 646นะครับของเพิ่นหลักสิบมันเป็น5นะครับของเจสวนยาง แต่บริษัทแตกบนล่างเลยนะครับนี่คือข้อดีบางที่กับสูตรมัดร่วมนะครับ บนหลุดล่างยังมาให้เห็นนะครับนี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าแยกนะครับอันนี้แอดวิไลกับเว้าซื้อๆถ้าแยก ให้บนไปออกล่างให้บ้างล่างไปออกบนก็ ถือว่า อันนี้เอามาให้เบิ่งกันมาพูดคุยให้กันฟังนะครับเอางวดนี้ได้มาแล้วนะครับ58ตรงๆแต่เลขวิ่งมาทั้ง2ตัว6กับ8นะครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะเขียนนะครับมาเป็นสำนักแรกนะครับเจ๊สวนยางใส่เวลาเขียนบ่โดนนะครับ เสียดายน้ำอ่อนนกลักนะครับ16งวดเมื่อวานนี้หลุดนะครับเดินยาวมากนะครับ เจ๊สวนยางครับ เจ๊สวนยาง ขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับเจ๊สวนยางที่ส่งตัวเลขแนวทางมาเป็นสำนักแรกนะครับอัน1 ตุลาคมนะครับงวดต่อไป 68นะครับ มาเบิ่งกันสูตรมัดรวมเหมือนเดิมบนล่างนะครับ เอางวดนี้นะครับ8ยังคงอยู่นะครับสำหรับเลขวิ่งนะครับวิ่ง งวดที่ผ่านมา6กับ8งวดนี้ได้5กับ8เอาสูตรคำนวณของเพื่อนนะครับ ยังคงอยู่นะครับ8นะครับยังคงอยู่ ไม่คลิปเดียวจบคือเก่านะครับสำหรับเจสวนยางสูตรมัดรวมบนล่างนะครับ บนล่างเบิ่งให้ดีนะครับ บลนะครับบนล่าง วิ่ง5กับ8จับคู่ครับคู่แรกเลย8 5วันนี้อาจขึ้นบนนะครับ8 7เขียนตามเลยคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ8 9 0 5 0นี่ดังมาหลายงวดแล้วนะครับเดี๋ยวที่แต่ว่าบดแตกนะครับ บ่แน่งวดนี้นะครับอาจมานะครับ07 09จับให้เป็นชุดเต็มคือเก้าคอนนะครับ80 59ชุดสุดท้ายครับคือ 0 0มีเก้าชุดนะครับชุดเต็มมีเก้าชุดนะครับแอดวิไลจะให้แคปหน้าจอทั้งของเก่าของใหม่ นี่เพราะว่า FC อยากให้แอดวิไลเฮ็ดแบบนี้นะครับ เปรียบเทียบกันเลยทั้งของเก่าของใหม่ แคปหน้าจอ นะครับเบื้องตัวเน้นย้ำไปพร้อมเลยนะครับ งวดนี้เจ้สวนยางนะครับเดี๋ยวทวนอีกรอบนึงนะครับทวนให้ FC ฟังอีกรอบนึงวิ่ง5กับ8สูตรมัดรวมบนล่างนะครับ1ตุลาคม68 85 87 89 05 07 09 80 59แล้วก็เบิ้ล00นะครับ นี่เก้าชุดเป็นชุดเต็ม มาเบิ่งตัววงกลมครับคู่แรกเลย85 87 89งวดนี้ แนวทางถือว่าสูงเจสวนยางนะครับถือว่าสูง นะครับ3คู่ครับ ถือว่าสรุปเลยนะครับนี่หลักฐานการสรุปนะครับ สรุปวันที่ครับมื้อนี้ถือว่าสรุปเลยนะครับวันที่17หลังรัฐบาลประกาศผลแค่นั้นนะครับเจสวนยางสรุปมาก่อนหมู่เลย สรุปวันที่
นั่นน่ะพื้นมันแห้งมันผ่อนไหม แมวว่าหลาว
17 นะครับ
เอาพื้นนะมา
กันยายน 68 นะครับ ครับ บ๊ายบาย ครับสำหรับคลิปนี้แอดวิไลจะจากลา FC คุณพ่อคุณแม่กันไปคลิปหน้าเป็นของสำนักไหนรอติดตามกัน สวัสดีครับ